สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองเนาะและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนเจอกันอีกแล้วค่ะนะคุณครูเดือนนะจำกันได้ไหมเอ่ย นะคะ สำหรับวันนี้นะลูกเนาะ เด็กๆที่เก่งๆที่น่ารักทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนกันต่อนะคะก่อนที่เราจะเรียนหรือว่าเราจะลงในสมุดของเราคุณครูจะมาทบทวนการนับนิ้วมือการแทนค่านิ้วมือเนาะนะแทนค่าตัวเลขลงในนิ้วมือนะคะตามที่เราเคยเรียนมามือขวาแทนค่าเป็นหลักหน่วยใช่ไหมเอ่ยนะมือซ้ายแทนค่าเป็นหลัก10เนาะตอนนี้ให้เด็กๆเก็บมือซ้ายก่อนเราจะมานับพร้อมกันเราจะใช้มือขวาคือหลักหน่วยนะคะก่อนที่เรานับอันนี้คือการเซตศูนย์ใช่ไหมอันนี้คือสัญลักษณ์เลขศูนย์กลมๆนะคะเราจะเริ่มไปแล้วนะอันนี้ก็คือ1 2 3 4 5 5คือนิ้วโป้ง6 7 8 9 9แล้วก็คือ10มี1กับ0ใช่ไหมคะต่อไป11มี1กับ1 12มี1กับ2 13มี1กับ3 14มี1กับ4 15มี1กับ5นะตอนนี้เราได้15คุณครูเดือนถามว่าถ้าเกิด16ล่ะก็ต้องมี1กับ6 17มี1กับ7 18มี1กับ8 19มี1กับ9 20มี2กับ0ถ้า30ล่ะคะยังไงก็มี3กับ0ใช่ไหมถ้า40ก็มี4กับ0 50ก็มี5กับ0 60มี6กับ0เนาะ70ก็มี7กับ0นะคะถ้าเกิด90เป็นยังไงก็มี9กับ0นะถ้า99ล่ะก็มี9กับ9ใช่ไหมคะเลขเบิ้ลนะ สำหรับนิ้วมือเราจะนับได้แค่99นะคะจำไว้นะตัวเลขเราจะนับได้99เนาะต่อไป เราจะมาทำในหนังสือหลังจากที่เราทบทวนแล้วนิ้วมือแล้วนะ ตอนนี้ให้เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาหนังสือจินตคณิตของเรานะคะหยิบหนังสือขึ้นมา พร้อมดินสอและดินสอสี นะคะเราจะมีการระบายสีตรงเนี้ยตรงพี่จระเข้ใช่ไหมเนาะเป็นการระบายสีหลังจากที่เราทำงานเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เด็กๆหยิบขึ้นมาแล้วใช่ไหม ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้า27นะคะเปิดไปหน้า27เนาะมีเลข2กับเลข7นะ27นะคะ เราจะทำพร้อมๆกันนะตอนนี้ให้เอามือขวาขึ้นมาหลักหน่วยค่ะข้อที่1เราจะเริ่มทำข้อที่1นะคะแถว AN คือแถวแรกนะคะแถว AN ข้อที่1นะ เพิ่ม8น้องก็ขึ้นมาเลย นิ้วอ้วน1นิ้วนิ้วผอม3นิ้วสำหรับเลข8มันจะทำยากนิดนึงนะถ้าใครปล่อยมือไม่ได้ก็ดันไว้อย่างนี้เอามือซ้ายมาดันเหมือนคุณครูนะ ต่อไปเพิ่มอีก1กลายเป็น9เนาะต่อไปลด1คุณครูเคยบอกใช่ไหมว่าเวลาลดให้ลดข้างล่างน้องก็ลดข้างล่างไปเลยปึ้ง คำตอบที่ได้คือ8นะคะเด็กๆเขียนเลข8ลงไปเนาะ ต่อนะข้อที่2เพิ่ม8นิ้วว่า1นิ้วนิ้วผอม1นิ้วเพิ่มอีก1ตอนนี้เราได้9นะคะต่อไปลด2ลด1ลด2คำตอบที่ได้คืออะไรคะ7ใช่ไหม7นะคะ5 6และ7เด็กๆเขียนเลข7ลงไป ต่อไปข้อที่3ค่ะนะต่อนะคะเพิ่ม8เพิ่ม1ตอนนี้เรากลายเป็น9นะคะบรรทัดสุดท้ายเขาให้เราลบ4นะคะ1 2 3 4ลดทิ้งไปเลยนะคำตอบที่ได้คือ5นะคะนะเด็กๆเขียนเลข5ลงไปเนาะ ต่อไปเลื่อนไปแถว B boy นะคะแถวที่2แถว B boy นะ เช่นกันนะคะเพิ่ม8เอาขึ้นมาเลยนิ้วอ้วน1นิ้วนิ้วผอม3นิ้วนะคะ ต่อไปลด1ค่ะลดลงไปเลย ต่อไปเราจะลดอีก2คำตอบที่ได้คือ5นะนิ้วอ้วนคือ5นะคะเด็กๆเขียนเลข5ลงไป ต่อไปข้อที่2เพิ่ม8เพิ่มอีก1นะตอนนี้เรากลายเป็น9นะบรรทัดสุดท้ายคือลด3นะคะ1 2 3ลดไปเลยปึ้ง คำตอบที่ได้คือ6นะคะเด็กๆเขียนเลข6ลงไปนะ ไปต่อเนื่องข้อที่3เพิ่ม8ค่ะนะ ลด3ตอนนี้เราเหลือ5ต่อไปเพิ่มขึ้นมาอีก2เพิ่ม1เพิ่ม2คำตอบที่ได้คือ7 นะคะ7สำหรับข้อที่3ตอบ7เด็กๆเขียนเลข7ลงไป ต่อไปเราจะไปแถวที่3นะคะแถว C cat นะคะแถวที่3แถว C cat เนาะ เพิ่ม8นะคะนิ้วอ้วน1นิ้วนิ้วผอม3นิ้วนะคะต่อไปเพิ่มอีก1ตอนนี้เราได้9เนาะ ต่อไปลด5ค่ะลูกนิ้วอ้วนลดลงมาเลยคำตอบที่ได้คือ4นะข้อที่1ตอบ4เด็กๆเขียนเลข4ลงไปเนาะ ต่อไปข้อที่2ต่อเลยเนอะเพิ่ม8ค่ะลูกเอาขึ้นมาเลยนิ้วอ้วน1นิ้วนิ้วผอม3นิ้ว ต่อไปลด1ค่ะนิ้ว ลดข้างล่าง ต่อไปลด5ลดนิ้วอ้วนปุ๊บคำตอบที่ได้คือ2นะคะเด็กๆเขียนเลข2ลงไปเนาะ ต่อไปข้อที่3ค่ะลูกเพิ่ม8ปึ้งนะคะ ต่อไปลด3นะคะลด1ลด2ลด3เนาะตอนนี้เราเหลือ5นะ แล้วก็ลด5คำตอบที่ได้คือ0นะคะ0ไข่ต้มนะเด็กๆเขียนเลข0ลงไปโอเคเนาะ แล้วเมื่อเสร็จแล้วนะคะส่วนที่เหลือเหมือนเดิมนะคะให้เด็กๆไปหัดทำเนาะเราจะเปิดหน้าต่อไปนะคะตอนนี้ให้เด็กๆเปิดหน้าต่อไปเลย ให้เด็กๆเปิดหน้าต่อไปเลยนะคะเป็นหน้าที่28มี2กับ8เจอหรือยังนะ เนาะหน้า28นะคะเหมือนเดิมเด็กๆเอามือขึ้นมากลมๆเลยอันนี้ง่ายเพิ่ม2ค่ะลูกลด1ลดอีก1คำตอบที่ได้คือ0ค่ะเขียน0ลงไป นะ ทีนี้กลมๆเหมือนเดิมเราไปข้อที่2นะคะเพิ่ม3ต่อไปลดเลยคะลด1ต่อไปลดอีก1คำตอบที่ได้คือ1นะเด็กๆเขียนเลข1ลงไป ต่อเลยเนอะต่อไปข้อที่3เพิ่ม4เอาขึ้นมา4นิ้ว ต่อไปลด1ลดอีก1คำตอบที่ได้คือ2นะเขียนเลข2ลงไป เนาะ เลื่อนค่ะเลื่อนลงมาแถว B boy นะ เลื่อนลงมาแถว B boy ค่ะข้อที่1เพิ่ม8นะ ลด2ลด1ลด2ยังไม่หมดนะคะต่อไปลดอีก1เด็กๆลดไปเลยปึ้งนะอันนี้คือคำตอบที่ได้คือ5นะคำตอบที่ได้คือ5เนาะเด็กๆเขียนเลข5ลงไป ต่อไปข้อที่2ค่ะลูกเพิ่ม7นะ ลด5นิ้วอ้วนลดเข้ามาต่อไปลดอีก1คำตอบที่ได้ก็คือ1นะคะเด็กๆเขียน1ลงไป ต่อไปข้อที่3เพิ่ม3ต่อไปลด2ลด1ลด2ตอนนี้เราเหลือ1ใช่ไหม ต่อไปลดอีก1คำตอบที่ได้คือ0นะคะคำตอบที่ได้คือ0เด็กๆเขียน0ลงไป แล้วเราไปดูแถว C cat นะคะตอนนี้เรามาดูแถว C cat แถวที่3เนาะ เพิ่ม7เอาขึ้นมาเลยนิ้วอ้วน1นิ้วนิ้วผอม2นิ้ว ต่อไปลด2ค่ะปึ๊บ ตอนนี้เราเหลือ5ต่อไปลด5คำตอบที่ได้คือ0นะคะข้อที่1น้องตอบ0ไปข้อที่2นะเพิ่ม7ลด1ต่อไปลด5คำตอบที่ได้คือ1นะข้อนี้ตอบ1เขียนเลข1ลงไป ต่อไปข้อที่3เพิ่ม8นะคะ8สัญลักษณ์ของ8ก็คือนิ้วอ้วน1นิ้วนิ้วผอม3นิ้วลบ6เด็กๆดูนะข้อนี้ยากนิดหนึ่งเนาะลบ5ลบ6นะคะ ต่อไปลดอีก1ปึ๊บคำตอบที่ได้ก็คือ1ใช่ไหมคะข้อนี้ตอบ1นะเด็กๆเขียนเลข1ลงไป ถ้าใครเขียนเสร็จแล้วสะบัดมือก่อนสะบัดข้อมือก่อนนะ เปิดหน้าต่อไปค่ะ เมื่อสะบัดเสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปนะ นี่ก็เป็นตัวใหม่นะคะหน้า29เนาะมี2กับ9นะหน้า29มี2กับ9นะข้อที่1เพิ่ม9เอาขึ้นมาเลยปึ๊บนี่แหละ9นะคะ ลด1ลดจากข้างล่าง ยังไม่เสร็จนะคะลดอีก1คำตอบที่ได้ก็คือ7นะ5 6และ7นะคะข้อนี้ตอบ7นะเด็กๆเขียน7ลงไป ต่อไปข้อที่2เพิ่ม9เนาะ ลด1นะคะต่อไปลด2ลด1ลด2คำตอบที่ได้คือ6ใช่ไหมคะ6 5และ6เนาะ ต่อไปข้อที่3เพิ่ม 9นะ ลบ2ลบ1ลบ2นะยังไม่เสร็จต่อไปลบอีก2ลบ1ลบ2คำตอบที่ได้คือ5นะคำตอบที่ได้คือ5ต่อไปเด็กๆเลื่อนไปแถว B boy นะแถวที่2คือแถว B boy เนาะเพิ่ม9เหมือนเดิมนะคะเพิ่ม9เอาขึ้นมาเลยนะ ข้างบน1นิ้วเนี่ยนิ้วอ้วนเนี่ย1นิ้วข้างล่างอีก4รวมกันเป็น9นะคะต่อไปลด4ค่ะหักไปเลยปึ้ง ยังไม่หมดนะคะเพิ่มขึ้นมาอีก1คำตอบที่ได้คือ6นะข้อนี้ตอบ6ค่ะ ข้อที่2เพิ่ม9ลบ4ลบไปเลยนะตอนนี้เราเหลือ5นิ้วโป้งนะคะต่อไปเพิ่มขึ้นมาอีก2เพิ่ม1เพิ่ม2คำตอบที่ได้คือ7นะคะคำตอบที่ได้คือ7เนาะข้อนี้ตอบ7ต่อไปข้อที่3เพิ่ม9นะลด4ตอนนี้เราเหลือ5เนาะ ยังไม่หมดนะคะต่อไปเพิ่มขึ้นมาอีก4คำตอบที่ได้คือ9นะคะตอบ9เนาะ ต่อไปบรรทัดสุดท้ายค่ะลูกแถว C cat นะแถว C cat นะคะ เพิ่ม9นิ้วอ้วน1นิ้วนิ้วผอม4นิ้วนะคะลด5ลด5เข้ามา ต่อไปลดอีก1คำตอบที่ได้คือ3นะคะข้อนี้ตอบ3ให้น้องเขียนเลข3ลงไป ต่อไปข้อที่2เนาะเพิ่ม9นะ ลบ2ลบ1ลบ2ตอนนี้เราเหลือ7ต่อไปลด5คำตอบที่ได้คือ2นะคะตอบ2ต่อไปข้อที่3ค่ะเพิ่ม9 5 6 7 8 9นะคะลด4ลดลงไปเลย4ปุ๊บตอนนี้เราเหลือ5เนาะต่อไปลด5คำตอบที่ได้คือ0นะคะข้อนี้เด็กๆตอบ0นะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับส่วนที่เหลือที่คุณครูเดือนปัดนำใช่ไหม3ข้อส่วนที่เหลือข้อ4ถึงข้อ10แต่ละบรรทัดให้เด็กๆหัดทำนะคะให้เด็กๆหัดทำไปวันละข้อ2ข้อนะคะโดยการใช้นิ้วเหมือนคุณครูเดือนนะคะเนาะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย